ผมสวัสดีเพื่อนๆชาวลงทุนทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตตัวของพอร์ตช่องกันสักเล็กสักน้อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับจริงๆพอร์ตช่องเนี่ยผมตั้งใจจะอัปเดตในทุกๆเดือนนะครับว่าแต่ละเดือนเนี่ยผมมีการเติมอะไรเข้ามาบ้างนะครับมีการเพิ่มสัดส่วนอะไรเข้ามามีการขายอะไรออกไปนะครับผมจะพยายามอัปเดตเป็นแบบแต่ละเดือนนั่นเองนะครับตอนนี้พอร์ตช่องของเราอยู่ที่ 259,000 นะผมตีคร่าวๆไปประมาณ 260,000 แล้วกันเนาะแล้วก็คำเตือนเลยนะครับที่วิดีโอนี้ไม่ได้มาชี้ชวนการลงทุนแต่อย่างใดนะเพื่อนๆอันนี้เป็นเพียงแค่การบันทึกเรื่องราวในการออมของผมในแต่ละเดือนนะครับว่าทำไมผมถึงเข้าซื้อด้วยเหตุผลอะไรแล้วก็มีเหตุผลในการขายอะไรบ้างนะครับอันนี้คือในมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับเวลาที่ผมพูดถึงหุ้นอะไรไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะฮะแต่อย่าลงทุนตามใครนะครับรักเงินตัวเองเยอะๆนั่นเองนะฮะตอนนี้ ตัวของกำไรของเรานะบวกมาประมาณ 13% ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะช่วงนี้บอกก่อนว่าเงินค่อนข้างที่จะแข็งค่ามากๆเลยนะครับแบบ1ดอลเท่ากับ30 บาท 31อย่างเงี้ยโอ้โหแบบแข็งจัดๆแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพื่อนๆเพราะว่าเวลาเราเข้าไปแลกเงินดอลพวกนี้มันจะได้เหมือนคล้ายๆกับว่าได้ ค่าเงินที่ถูกลงไม่ใช่ถูกลงสิเขาเรียกว่าเป็นค่าเงินที่แบบเราซื้อเท่าเดิมนะครับผมแต่ว่าได้ดอลลาร์มากขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะก็เป็นช่วงแห่งการ เติมอัดนะครับแต่ว่าไม่เหมาะกับการขายนะถ้าการขายเนี่ยแลกกลับมาเป็นเงินดอลอาจจะเจ็บได้นะครับทุกคน <laughs> กลับมาเป็นเงินบาทอาจจะเจ็บได้นั่นเองนะครับมาเริ่มกันตัวของ PL นะครับ PL เนี่ยผมเข้าไม้ใหญ่มากๆเลยนะครับเพราะว่าตัว PL เนี่ยผมเหมือนคล้ายๆกับได้รู้ข้อมูลอะไรน้องมานะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจของ PL ว่าทำธุรกิจแนวแบบแนวไหนอะไรเงี้ย PL เนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของดาวเทียมเนาะซึ่งส่วนตัวผมชอบอะไรที่เป็นอวกาศอยู่แล้วนะครับเราก็จะเอ้ยน่าสนใจจังเลยเกี่ยวกับเรื่องของดาวเทียมใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นราคามันยังไม่ได้สูงมากนะครับผมก็เลยเข้าซื้อเป็นไม้ใหญ่เลยนั่นเองครับก็ตุ้มเดียวนะครับผมประมาณสักแถวๆ 60,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้บวกมา 35% โดยประมาณแล้วกันเนาะก็ประมาณแถวๆ 20,000 กว่านะครับผมถือว่าบวกโหดอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าก็ตามนั้นนะครับทุกคนคือเราซื้อตุ้มเดียวแล้วก็ยาวๆเลยนั่นเองครับตัวของ PL นะครับเป็นหุ้นที่ไม่ได้มีการจ่ายปันผลนะทุกคนเป็นหุ้นโตนะหรือหุ้นโกลด์นั่นเองนะครับตัวนี้มีความเสี่ยงสูงมากนะครับเพราะเป็นหุ้นที่ยังค่อนข้างเล็กอยู่นะฮะซึ่งต้นทุนที่ผมได้มาก็คือ 20.7 นะครับผมต่อ 1 หน่วยการลงทุนเนาะแล้วก็ซื้อจำนวน 100 หุ้นตัวของ PL เนี่ยถ้าราคาไม่ต่ำกว่า 20 ผมจะไม่เข้าซื้อเลยแล้วก็จะเป็นการถือระยะยาวก็คือปล่อยซื้อนะครับผมก็คือไม่ได้ขายไม่ได้ซื้อเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ PL นะฮะอันนี้ตั้งใจว่าจะให้เป็นตัวของแม่ทัพหลักของเราเลยนั่นเองนะครับ PL นะจ๊ะ ต่อไปครับ Microsoft เนี่ยในช่วงที่ผมลงคลิป episode น่าจะประมาณที่ 15 มั้งยังอยู่ที่ประมาณแถวๆ 40,000 กว่าบาทใช่ไหม 40,000 บาทประมาณนี้นะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนคล้ายๆว่า ผมไม่ค่อยอยากจะเพิ่มสัดส่วน Microsoft สักเท่าไหร่แต่มันมีช่วงหนึ่งที่ Microsoft แบบมันลงมาแรงมากๆทุกคนลงมาแรงแบบแรงเลยแบบตั้งแต่แบบ ลงมาจนถึงแบบ 440อะทุกคนลงมาเดือดมาก ผมก็เลยบอกเอ้ยเราต้องมีการสะสมเพิ่มเติมแล้วนะครับทำให้ตัวของ Microsoft เนี่ยผมเข้าซื้อเยอะมากๆรายวันเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าการเข้าซื้อของผมเนี่ยผมจะมีการแบ่งไม้ชัดเจนว่าเอ้ยเราแบ่งเงินเข้ามาตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะมีการแบ่งประมาณหนึ่งคือจะแยกเงินสดไว้ต่างหากในการจะเติม พอร์ตหรือจะเติมหุ้นตัวหนึ่งที่เราแบบเหมือนคล้ายๆว่าคลั่งไคล้หรือพูดง่ายๆคือแบบเราสนใจในธุรกิจนั้นนะครับอย่าง Microsoft เนี่ยคือผมเติมอัดเยอะอยู่นะเอาจริงๆมา Microsoft นะครับเติมแบบทุกวันอะช่วงนั้นเติมทุกวันทุกอาทิตย์นะครับหลายคนก็จะสงสัยว่าผมเอาเงินจากไหนมาเติมใช่ไหมหนึ่งก็จากการทำงานนั่นแหละครับแล้วก็จากเรื่องของแบบ หุ้นพอร์ตของผมมันมีทั้งพอร์ตหลักพอร์ตช่องเนาะแล้วก็จะเป็นตัวของพอร์ตที่ผมแบบเทรดอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเราได้กำไรมาเนี่ยเราก็เหมือนคล้ายๆกับว่าไม่ได้ขายหรือไม่ได้เอาเงินกลับมาเป็นเงินไทยบางทีเราก็อาจจะแบบเหมือนคล้ายๆว่าเป็นตัวของเงิน US ไปเลยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีแบบลงทุนในหุ้นไทยบ้างในบางส่วนนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะผมประมาณนั้นก็เลยทำให้มีเงินหมุนเวียนในการเติมพอร์ตประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เยอะทุกคนไม่ได้เยอะมากนะครับผมทีนี้ตัวของ Microsoft นะครับจะสังเกตว่าผมซื้อเนี่ยอยู่ที่ราคา451นะครับผมแล้วก็440นะครับอันนี้440เสียดายได้แบบไม้น้อยมากนะครับราคาแบบอยากจะเข้าเพิ่มเยอะอยู่นะแต่ว่าตอนนั้นมีเงินแค่นี้จริงๆ <laughs> ก็เลยใส่ไปได้แค่นี้นะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมราคาเนี่ยผมไล่ซื้อนะจริงๆต้องบอกก่อนว่าการไล่ซื้อราคาช่วงขาลงอ่ะโคตรไม่ดีเลยทุกคนมันเสี่ยงมากๆผมแนะนำว่าพยายามหาจุดเข้าสักจุดหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเอ้ยราคานี้เราจะเข้านะอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเวลาที่เราชอบหรือแล้วแบบคลั่งไคล้ในหุ้นตัวไหนมากๆผมจะค่อนข้างที่จะต้องการสะสมมูลค่ามันเพิ่มต้องการสะสมตัวของแบบหน่วยการลงทุนเพิ่มอะไรเงี้ยก็เลยจะค่อยแบบถ้าลงมาถึงเกณฑ์ที่ผมตั้งเป้าไว้ผมก็จะเข้าซื้อเลยนะครับซึ่งมันแล้วแต่แผนการนะครับแต่ว่าบอกก่อนว่าแผนการแบบผมเนี่ยไม่ดีสักเท่าไหร่มันเหมาะคนที่แบบไม้เยอะมากจริงๆอ่ะ <laughs> เป็น10ไม้อะไรเงี้ยมันเหมาะคนแบบนั้นนะครับแต่ว่ามันแล้วแต่จริตการลงทุนมากกว่านะครับ อย่าง Microsoft เนี่ยผมลงไปเยอะอยู่นะเนี่ยเห็นไหมคือแบบลงแทบจะทุกวันเลยนะครับผมซื้อแบบหนักมากนะครับผมเห็นไหม Microsoft ก็ซื้อเรื่อยๆนะครับผมตั้งแต่ช่วงประมาณแถวๆแบบ ธันวาก็เริ่มเข้าเก็บ Microsoft แล้วนะครับเพราะว่าราคาตอนนั้นมันลงมาแรงมากนะ Microsoft แบบลงมาแรงจัดนะฮะก็เลยแบบเข้าซื้อเพิ่มนะครับเพิ่มสัดส่วนไปนั่นเองนะครับสำหรับตัวของ Microsoft นะจ๊ะ Microsoft เนี่ยผมคาดว่าจะไม่ได้มีการเข้าซื้อเพิ่มแล้วนะจนกว่าว่ามันจะต่ำกว่า 440 ถ้ามันต่ำกว่า 440 ผมจะเข้าซื้อเพิ่มนะครับแบบอัตราส่วนประมาณนึงแต่ถ้าไม่ได้ต่ำกว่าก็ไม่ได้ซื้อแล้วก็ปล่อยซื้อยาวๆเลยนะครับไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับตัวของ Microsoft จะขึ้นจะลงก็ช่างมันนะครับไม่ได้ซีเรียสมากอันนี้คือระยะยาวจริงนะครับต่อไป AVGO เนี่ยจริงๆต้องมองก่อนเลยว่าส่วนตัวเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในเรื่องของการผลิตชิปของเขาเนาะแล้วก็ AVGO เนี่ยมีการแบบคล้ายๆว่าซื้อธุรกิจเยอะมากมันจะเหมือนคล้ายๆซื้อธุรกิจแล้วก็เหมือนทำให้ตัวของบริษัทของตัว AVGO เนี่ยใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ตัวของ AVGO เนี่ยมันเป็นเฉพาะด้านพอสมควรนะครับเรารู้สึกว่าตัวของ AVGO เนี่ยน่าสนใจมากๆแล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่ทางแบบ นักวิเคราะห์เขากังวลว่าตัวของ AVGO เนี่ยมันราคาสูงเกินไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับทำให้ตัวของ AVGO เนี่ยราคาลงแบบโหดมากนะผมดูดิ1เดือนลงมาแบบ 5% อยู่นะแล้วก็6เดือนก็แบบจากจุด all time high เนี่ยจาก400กว่าทุกคนลงมาแบบ 332เนี่ยก็ถือว่าลงมาโหดอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเพิ่มจริงๆนะครับสำหรับ AVGO นะ AVGO เนี่ยผมก็อัดไปเพิ่มอยู่พอสมควรนะครับผม ซึ่งผมให้ราคาค่าเฉลี่ยของ AVGO ตอนที่ผมแบบจะเข้าซื้อจะเข้าเก็บมันอยู่ที่ประมาณ300 330 340 ประมาณนี้ถ้าต่ำกว่านี้ผมจะเข้าซื้อเพิ่มอะไรเงี้ยผมจะเข้าเก็บนะครับ ซึ่ง มันต่ำกว่านั้นจริงนะครับผมก็เลยเข้าเก็บเป็นจำนวนมากเลยครับ AVGO ก็อยู่ที่ 335 ต่อ 1 หน่วยการลงทุนตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าในอัตราสัดส่วนผมโอเคแล้วอะตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะได้ขายเหมือนคล้ายๆปรับสัดส่วนในอนาคตนะครับ ถ้ามันขึ้นไปแตะ all time high เก่าแบบสัก 400 อย่างเงี้ย ผมก็น่าจะเริ่มมีการแบบเล็งขายออกมานิดนึงแล้ว คือต้องการปรับสัดส่วนตัวของ AVGO ให้มันไม่สูงเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาแซงพวกตัวของแบบAmazon หรือ Google อะไรประมาณนี้ แล้วก็เอาสัดส่วนที่เราขายไปลงตัวอื่นมากกว่านะครับ AVGO เนี่ยจะเป็นแผนในการปรับอัตราสัดส่วนนะครับ อันนี้ก็ ผมมันมีจังหวะในการลงมันมีจังหวะลงมาพอดี ผมก็เลยเป็นการเข้าซ้อนซื้อเพิ่มนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องการเป็นแม่ทัพพอร์ตขนาดนี้นะ แต่เพียงแค่จังหวะมันมาก็เลยแบบเหมือนแค่ว่าปรับแก้แผนเฉพาะกาลนะครับผมเฉพาะหน้านั่นเองครับต่อไปครับผม Amazon Amazon เนี่ยคาดว่าจะไม่ได้เติมเพิ่มแล้วนะครับ ก็น่าจะปล่อยเซอร์ของ Amazon ไปแบบนี้นั่นแหละนะครับ Amazon เนี่ยผมจะเติมเพิ่มก็กรณีที่ตัวของ Amazon เนี่ยต่ำกว่า200 นั่นเองครับผมถึงจะเติมเพิ่มนะ Amazon หรือไม่ก็ผมอยากจะเพิ่มสัดส่วนมันเพิ่มขึ้นน่ะผมถึงจะเติมเพิ่ม แต่ตอนนี้ผมว่าสัดส่วนของ Amazon ผมโอเคแล้วนะ ไม่ได้ไปถึงขั้นแบบแย่มาก ไม่ถึงขั้นดีมาก อยู่ในกลางๆ เพราะว่า Amazon เนี่ยถ้าดูจากเนื้อผ้าเนี่ยผมต้องการให้มันอยู่ประมาณตั้งแต่แถว range 4นั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับตัวของ Amazon อะนะ <coughs> ต่อไปนะครับผม CEG CEG เนี่ยก็ ลงมาตามแนวรับที่ผมวางไว้จริงๆ ตอนแรกกับ CEG ผมว่ากะจะไม่เติมเพิ่มนะจนกว่าแบบมันจะลงมาต่ำกว่า 300 ตอนนั้นผมพูดไปนานแล้ว พอมันลงมาต่ำกว่า 300 ปั๊บเนี่ยผมก็ค่อยๆทยอยเข้าซื้อเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจนสัดส่วนตอนนี้มันก็อยู่ที่ประมาณสักแถว 15K แล้ว ซึ่งถือว่าก็แอบเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวของ CEG เนี่ยผมน่าจะเบรกการเติมแล้วนะ จนกว่าว่ามันจะต่ำกว่าแบบ 250 ถ้าต่ำกว่า 250 ผมน่าจะเก็บเพิ่มอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผม ซึ่งตัวของ CEG เป็นหุ้นพลังงานนิวเคลียร์เนาะ ซึ่งหุ้นพลังงานเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะให้สัดส่วนของมันเนี่ยสูงมากสักเท่าไหร่ ไม่งั้นนะคือหุ้นพลังงานเป็นหุ้นที่ถ้าพูดกันตามเนื้อผ้ามันกินแบบเรื่อยๆ มันกินไปเปื่อยแหละ แต่ว่ามันไม่ได้โตหวือหวามาก และที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายต่างๆนะครับผมของแบบพวกรัฐบาลเนี่ยถ้าแบบมาเอื้อตัวของแบบหุ้นพลังงานอะไรเงี้ยมันก็อาจจะขึ้นก็ได้ แต่ถ้าไม่ได้เอื้ออาจจะแบบ sideway หรือแบบอาจจะขึ้นช้ามากๆอย่างเงี้ย ดังนั้นผมก็รู้สึกว่าไอ้ตัวของ CEG เนี่ยเราค่อนข้างจำกัดสัดส่วนไว้ประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับCEG ก็ ถือว่าสัดส่วนโอเคแล้วนะครับผมก็ไม่ได้จะเติมเพิ่มนะครับ ต่อไป Google Google ไม่ลงเลยทุกคน อันนี้น่าจะอยู่ในช่วงการ DCA เพิ่มนะ ผมไม่ค่อยอยากจะแบบไปเพิ่มต้นทุน Google สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันแพงมากแล้วอะไรเงี้ย เออเรารู้สึกว่าเอ้ยรอมันย่อดีกว่า แต่ก็ตามนะครับทุกคน รอย่อแต่ไม่เคยย่อ คำนี้มีจริงนะผมรอย่อแต่ไม่เคยย่อนะผมไม่ย่อเลยนะครับก็เลยแบบโอเคงั้นก็ปล่อยเซอร์ไปนะครับผมสำหรับ Google จริงๆอ่ะถ้าพูดตามเนื้อผ้า Google จะต้องอยู่อันดับ 3 นะครับผมแทน AVGO นะเว้ยแต่ว่าตามนั้นแหละคันอยู่เหมือนกันต่อไปครับผมสำหรับตัวของ TSM นะฮะ TSM เนี่ยผมต้องการให้มันอยู่อันดับที่ 5 นะครับผมใกล้ๆกับตัวของ Amazon นะฮะตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราอยู่ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะมีการปรับสัดส่วนเกิดขึ้นสำหรับตัวของ TSM นะฮะตัวนี้ก็ไม่ลงเลยครับขึ้นอย่างเดียวเลยครับหุ้นน่ากลัวมากสำหรับตัวของ TSM ก็ปล่อยซื้อไปนะครับคือเวลาที่หุ้นมันขึ้นไปสูงมากๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องมีจังหวะย่อแหละแต่ว่ามันจะย่อตอนไหนแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับ Google แล้วก็ TSM นะครับผมอันนี้ก็รออย่างเดียวรอมันย่อหรือไม่ถ้าไม่ย่อก็คงจะ DCA ครับผมแต่ว่าเดือนนี้ผมน่าจะ พักก่อนแล้วครับไม่มีตังกินข้าวแล้ว <laughs> DCA อย่างโหดหรือเติมอย่างโหดเลยเดือนนี้หนักมากหนักมากนะครับต่อไปครับผม CrowdStrike เนี่ยคือช่วงหนึ่งที่มันลงมาแรงพอสมควรนะผมก็เลยได้อัด CrowdStrike เพิ่มขึ้นไปได้ถือว่าได้เพิ่มสัดส่วนอยู่นั่นเองครับ CrowdStrike เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เพิ่มสัดส่วนได้แบบดีมากๆนะผมอ่ะอย่างเดือนมกราเนี่ยเห็นไหมผมเพิ่มสัดส่วนไปตอนที่แบบ มันต่ำกว่า จึ๊บมันต่ำกว่า450อะไรอย่างเงี้ยผมแบบมองดูว่าถ้าต่ำกว่า450หรือเท่ากับ450ผมจะเข้าซื้อเนี่ยประมาณนี้เข้าซื้อพอดีนะครับผมสำหรับตัวของ CrowdStrike เพราะว่าช่วงนึงมันวิ่งไป500มันแพงมากผมก็เลยว่าจะประมาณสัก450เนี่ยโอเคน่าเข้านะอะไรเงี้ยเพราะว่า CrowdStrike เนี่ยผมได้ราคามาก็แบบแพงๆทั้งนั้นเลยอะแล้วก็ช่วงที่ผมเข้าตลาดแรกๆก็ประมาณแถวๆนี้อยู่แล้วนะครับเรารู้สึกว่าเอ้ยมันราคามันโอเคมากๆเลยนะก็เลยแบบเข้าซื้อเพิ่มไปสำหรับตัวของ CrowdStrike นั่นเองนะครับก็ตามสัดส่วนนะครับผมตามแบบแผนที่เราวางไว้แล้วก็สัดส่วนของ CrowdStrike เนี่ยจริงๆคือผมรอให้มันลงมาอยู่นะแต่ว่ามันไม่ลงมาตามที่ผมคำนวณไว้ครับผมช่วงประมาณแถวๆมันลงมาประมาณเนี้ยเห็นไหม44เงี้ย44เงี้ย44กว่า445อย่างเงี้ยครับเห็นไหม ช่วง445เนี่ยผมมีเวลาว่างพอดีผมก็เลยเข้าซื้อเพิ่มไปนะครับผมจริงๆอ่ะถ้ามันต่ำกว่า400หรือเท่ากับ420เนี่ยผมน่าจะอัดเพิ่มอีกนะ CrowdStrike นะครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับเรื่องของ tech เกี่ยวกับเรื่องของ security ด้านความปลอดภัยนะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมก็เลยอยากจะอัดเพิ่มอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ลงมาตามแนวรับที่ผมคำนวณไว้ก็เลยไม่ได้อัดน้องเพิ่มเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็บวกมา 6% แล้วนะสำหรับตัวของ CrowdStrike นะฮะ Palantir นี้เป็นหุ้นเกี่ยวกับเรื่องของการรวบรวมข้อมูลนะครับผมแล้วก็ Big Data อะไรต่างๆนะครับผมตัวของ Palantir เนี่ยจริงๆอ่ะผมอยากสะสมเพิ่มมากๆนะครับแต่ว่ามันติดที่ PE มันสูงมากแล้วก็ผมต้องการเข้าราคาที่มันต่ำกว่า160เช่น159 158อย่างเงี้ยผมจะเข้าเลยนะครับผมเพราะว่าตัวของ Palantir เนี่ยคือตั้งแต่ผมลงทุนช่วงประมาณสิงหาเนาะก็อยู่ที่ประมาณ150กว่าเงี้ยถ้าแบบได้ราคานี้มาผมจะ จัดไม้ใหญ่ๆอยู่เสียดายมันไม่ลงนะดิแต่ว่ามันก็เหมือนจะแนวโน้มจะลงแล้วนะครับ Palantir เนี่ยจะประกาศไตรมาสตัวของแบบไตรมาสของ Palantir เนี่ยประมาณแถวๆเดือน ต้นเดือน กุมภาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมลืมแล้วแล้วก็ Nvidia NVIDIA เนี่ยผมว่าผมอยากจะรอให้มันต่ำกว่า 170 นะครับ ไม่ลงสักที <laughs> ไม่ลงสักทีตอนนี้ก็ดีดใส่หน้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตรง NVIDIA นะครับคือแบบเดือดมากนะผมคือรอแช่งให้ลงไม่ลงนะผมว่าจะเพิ่มสัดส่วนมันอยู่นะครับแบบสัดส่วนเพิ่มแบบน่าจะหนักอยู่สำหรับตัวของ NVIDIA แต่ว่าพี่แกก็ตามนั้นไปแล้วนะครับไปไกลมากด้วยนะผมสำหรับ NVIDIA นะก็เลยปล่อยจอยไปตอนนี้ตัวของแบบสัดส่วนเนี่ยยังค่อนข้างที่จะสเปะสปะหน่อยเพราะว่าตัวของบางหุ้นบางโอกาสมันมาแล้วเราก็ได้มีการเก็บเพิ่มนะครับทำให้สัดส่วนมันมีการขยับเนาะแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตถ้ามันขึ้นมาตามที่เราคำนวณไว้แล้วก็อาจจะมีการแบ่งขายเพื่อที่จะมีการปรับสัดส่วนด้วยนั่นเองนะครับอย่างตัวของ Microsoft เนี่ยบอกเลยว่าตัดหนักจัดเต็มมากนะครับลูกรักจัด <laughs> แต่ไปศึกษาเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้ชี้ชวนนะแต่แค่แบบเราส่วนตัวเราชอบแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงผลตอบแทนกันดีกว่าว่าใครทำได้ดีที่สุดนะครับต่อไปผลตอบแทนนะครับตั้งแต่ลงทุนมาอันนี้น่าจะเป็นพอร์ตก้าวสู่เข้า 5 เดือนแล้วนะครับผมก็จะมี Google 35% นะครับแล้วก็ PL เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแบบผมเพิ่งซื้อมาช่วงแถวๆต้นมกราเองมั้งก็บวกมาโหดมาก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยความที่เป็นหุ้นเล็กเนาะหุ้นเล็กอ่ะเวลามันขึ้นมันขึ้นแรงนะครับแล้วก็เวลาลงมันก็ลงแรงมากความเสี่ยงมันสูงนะฮะแล้วก็ TSM ก็เกือบ 30% นะครับNVIDIA 10% นะครับผมแล้วก็ตัวของ Amazon เกือบ 10% CrowdStrike 6% นะครับแล้วก็ตัวของ Microsoft เนี่ยคือหลุดดอยแล้วเจ้ตัวของ Microsoft เนี่ยเติมหนักมากนะแค่ตัวมัน Microsoft ตัวเดียวก็ประมาณ 13K แล้วแบบเดือดจัด AVGO ใกล้หลุดดอยแล้วนะครับแต่ตัวนี้ผมถือแบบอาจจะสบายใจได้แบบมากๆเลยครับสำหรับตัวของ AVGO CG ก็เหมือนกันครับ Palantir ด้วยนะครับคือตอนนี้ที่ลงแรงๆก็จะมี CG กับ Palantir นะครับผมแต่ว่าแช่งให้ Palantir ลงแรงกว่านี้นะจะได้เข้าเก็บเพิ่มนะครับแล้วก็ CG ก็แช่งมันเหมือนกันให้มันลงแรงๆกว่านี้จะได้เก็บเพิ่มนั่นเองครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะทีนี้พอร์ตภาพรวมของเราก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะจริงๆถ้าไม่มีตัวของ PL เข้ามาดึงช่วยไว้เนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมคาดหวัง ผลตอบแทนของ พอร์ตช่อง WAN KUNG เนี่ยต่อปีนะผมคาดหวังแค่ประมาณสักแถวๆปีละ 10% โดยประมาณละกันนะครับไม่ได้แบบจะเยอะมากแต่ถ้ามันโตไปมากกว่านั้นก็จะดีเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ลงตัวของพอร์ตช่องเป็นหลักผมไปลงหุ้นเล็กด้วยนะครับก็คือแบบกระจายเงินเยอะมากนะพอร์ตช่องอาจจะมีการอัปเดตที่ล่าช้าเพิ่มขึ้นไปนะครับแต่ว่าใน1เดือนเนี่ยก็จะมีการอัปเดตเพื่อนๆฟังว่ามีเติมตัวไหนเข้าไปบ้างนะแล้วก็มีเหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างนะอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับก็สำหรับตัวของพอร์ตช่องก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ